สิบสี่อีกครับ รุนแรงมาก
คนสวิตไม่เหยียดเชื้อชาติแน่นะวิ มีคนถามแขมาเยอะมากว่าที่สวิตเนี่ยมีคนเหยียดเชื้อชาติไหม เขาคิดยังไงกับคนเอเชีย เขาชอบคนเอเชียไหม แล้วพี่แขเนี่ยเคยโดนเหยียดเชื้อชาติไหม อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังจากทุกคน แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่าเนี่ยสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะ ที่มีคนเอากระดาษมาปาใส่แข ที่มีคนเอาค้อนมาทุบหัว ที่มีเด็กๆมาล้อเลียน มันไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาตินะจ๊ะ แต่พวกเขากำลังเล่นสนุกกันอยู่จ้า เพราะวันนี้ที่เมืองเบิร์นมีเทศกาลตลาดหัวหอม
เขาเรียกว่าเทศกาลตลาดหัวหอม เป็นอารมณ์เหมือนกับว่าบ้านเราก็เป็นแบบงานผ้าไหม งานแบบงานทุเรียน งานแบบว่างานลำไยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นแบบเขาเอาของมาขายแต่งานหลักของวันนี้ก็คือหัวหอมนะคะ เขาก็จะเอาแบบหัวหอมเนี่ยแบบมามาวางขายกัน แล้วก็มันก็จะไม่ได้มีแต่หัวหอมเนาะ ก็เหมือนเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่ได้มีแต่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์เดียวกันเลย ทุกคนก็จะแบบมาสนุกสนานกัน แล้วก็เดินเล่นกัน แล้วก็กินไวน์ร้อน
โดยคนสวิสนะคะจะช่วยกันมาซื้อหัวหอมที่เกษตรกรเอามาขายแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงาม โดยสิ่งที่แขชอบมากๆในงานวันนี้คือมันเหมือนเทศกาลงานสงกรานต์บ้านเรามากๆ ต่างกันแค่คนที่นี่นะคะ เขาจะไม่เล่นน้ำกันนะ แต่เขาจะเล่นกระดาษกัน โดยในงานนะคะ เขาจะมีกระดาษเล็กๆแบบนี้ขาย แล้วคนก็จะซื้อกระดาษมาปาใส่กัน โดยกระดาษเล็กๆแบบนี้คนที่นี่เขาเรียกว่า confetti เวลามีงานเทศกาลอะไรนะคะ คนสวิสเขาก็จะเล่นกันแบบนี้ อยากเล่นกับใครอยากปาใส่ใครก็ทำได้เลยค่ะ ซึ่งแขมองว่ามันเป็นเทศกาลที่น่ารักมากๆ แล้วเด็กๆนะคะ ก็จะเขวี้ยงกระดาษใส่หน้าแขหนักมาก บางคนนะคะ ก็เขวี้ยงแบบเต็มคาราเบลไปเลยจ้า บางคนมาทักทายเราด้วยคอนนิจิวะก็มีมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ
こんにちは。こんにちは。 เอาแต่อ่าเป็นคอนนิจิวะไปแล้ว เราดูเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วค่ะแต่คอนนิจิวะหนึ่ง คอนนิจิวะหนึ่ง คอน ทำไมเด็ก ทำไมเด็ก เฮ้ย มันไม่มีเทศกาลไหนที่จะทำให้เด็กมีความสุขได้ขนาดนี้แล้วทุกคน เด็กมีความสุขมาก
เนี่ยเป็นสิ่งที่เวลาแขมาอยู่สวิตนะคะ แล้วแขก็จะได้สัมผัสกับคนสวิต แขจะได้เห็นแต่ความน่ารักสดใส คือเป็นโลกที่สวยงามไปหมด แม้กระทั่งแขจะไปเข้าป่าเดินเขานั่งรถสาธารณะ แขก็จะเจอแต่การบริการที่ดีแล้วก็น่ารักเสมอ ซึ่งโลกของแขกับประเทศสวิตเนี่ยมันเป็นสีชมพูมากๆ จนคนคิดว่าแขเนี่ยอวยสวิตเวอร์มากค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าถ้าเราไปถามคนสิบคนเขาอาจจะตอบไม่เหมือนแขนะ ก็เพราะประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน คนรอบตัวที่อยู่ด้วยกันก็คนละกลุ่มกัน แขเจอบ่อยมากนะที่คนในโลกโซเชียลนะคะ เขาก็จะมาแชร์ว่าเขาโดนคนสวิตเหยียด บางคนก็เจอที่ร้านอาหารโดยการพูดจาไม่ดี บางคนก็เจอจากเพื่อนแฟนที่ดูถูก บางคนก็เจอเพื่อนบ้านที่ไม่ชอบ มีทุกรูปแบบเลย แขบอกเลยนะว่าเรื่องเหยียดเชื้อชาติเนี่ยน่าจะมีทุกที่บนโลกขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือน้อย และจะแสดงออกมายังไง บางทีโดนเหยียดกันเองเนี่ยอาจจะเจอเยอะกว่าคนประเทศอื่นเหยียดเราด้วยซ้ำซึ่งถ้าถามแขนะแขไม่สนใจหรอกสิ่งที่แขอยากบอกทุกคนคือเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องพวกนี้มากเพราะถ้าคนที่เหยียดเราไม่ได้มีอิทธิพลต่อชีวิตเราก็ไม่ต้องไปแคร์ค่ะส่วนตัวแขเองเนี่ยจะขออยู่ในสวิตแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ต่อไปจ้า